เด็กหญิงวรัญญาคำสวัสดิ์หรือน้องโบนัส นักกีฬามวยปล้ำ เธอมีแววตามุ่งมั่นและเต็มเปี่ยมด้วยความพยายาม น้องโบนัสอายุ 14 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษ เธอได้เริ่มต้นการเล่นกีฬามวยปล้ำมาตั้งแต่อายุ 11 ปี ความมานะพยายามและมีวินัยอยู่เสมอ ส่งผลให้เธอคว้ารางวัลใหญ่มาแล้วหลายรายการแข่งขัน
อยากเป็นนักกีฬาก็ลองมาสมัครที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษดูค่ะ แล้วพอ เห็นพี่ๆเขาซ้อมก็ ดูน่าสนใจดีค่ะ น่าสนุก ไม่น่าตอนแรกก็คิดว่าน่ากลัวค่ะ แต่พอลองมาเล่นก็ไม่น่ากลัวค่ะ แมตช์ใหญ่ที่สุดก็ Southeast Asia ค่ะ แล้วก็ คัดเยาวชนแห่งชาติค่ะ แล้วก็ชิงแชมป์แห่งประเทศไทยค่ะ
การฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอ หล่อหลอมให้เธอเป็นคนที่มีระเบียบวินัยในตนเองมาก อีกทั้งยังเป็นเด็กที่สามารถจัดสรรเวลาได้ดี เพราะนอกจากเธอจะเก่งเรื่องการเล่นกีฬามวยปล้ำแล้ว เธอยังไม่ทอดทิ้งเรื่องการเรียน และเธอยังเป็นเด็กที่มีผลการเรียนอยู่ในระดับดีอีกด้วย ทางด้านโค้ชสุนันท์นุ่นสัง ครูผู้ฝึกสอนกีฬามวยปล้ำให้แก่น้องโบนัสกล่าวว่า การที่น้องโบนัสมีความมุ่งมั่นพยายาม และมีการจัดสรรเวลาทั้งทางด้านการซ้อมกีฬาและการเรียนอย่างเหมาะสม ถือเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กและเยาวชนคนอื่น ๆ ได้นำไปประพฤติปฏิบัติ
กิจวัตรประจำวันก็ตื่นตั้งแต่ตี 5ครับฝึกซ้อมกีฬา นะครับแล้วก็ รับประทานอาหารแต่งตัวไปเรียนหนังสือ8กลุ่มสาระ นะครับถึงบ่าย2 โมง แล้วก็เริ่มทำการฝึกซ้อมในเวลา 15 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาก็จะทำการฝึกซ้อมกีฬาตลอดครับขยันฝึกซ้อมตั้งใจแล้วก็อุปนิสัยร่าเริงเข้ากับเพื่อนง่ายครับ
อยากเป็นตำรวจค่ะ เพราะว่าอยาก เป็นเหมือนพ่อค่ะ อยากทำตามความฝันของตัวเองค่ะ เป้าหมายสูงสุดของนักกีฬาก็อยากเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยค่ะ
ความขยันหมั่นเพียรฝึกซ้อมในทุกๆวัน รู้จักจัดสรรเวลาในเรื่องการเรียนและการฝึกซ้อมกีฬา จิตใจที่มุ่งมั่น ไม่เคยหยุดฝัน และไม่เคยหยุดความพยายาม หวังเพื่อให้เป้าหมายที่อยากจะเป็นนักกีฬาทีมชาติของเธอเป็นจริงได้ในสักวัน ผลงานที่น้องโบนัสได้ทำมานั้น ส่งผลให้น้องได้รับคัดเลือกให้เป็นเยาวชนดีเด่น ที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ ด้านกีฬาและนันทนาการ ประจำปี 2564 วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพ ชนาการเล็กกระจ่าง NBT อุบลราชธานี รายงาน